สวัสดีครับพบกับบ่าวเดชและสาวติ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาคุยเรื่องซีรีส์เว้านัวหัวม่วนเด้อครับ มื้อนี้สิมาเล่าเรื่องมื้อเกษียณ เฮาเกษียณพร้อมกันแม่นบ่
แม่นละมั้ง
<laughs> มื้อเกษียณนะครับ ก็จัดให้กลางเว็นและกลางคืน
อำลาเด็กน้อยเว้น
อำลาเด็กน้อยอำลาครู
อืม
เพิ่นร้องเพลงข่อยน้ำตาไหลเด็กน้อยมากันเบิด
เด็กน้อยนั่งเป็นวงกลม
เบิดนั่งเป็นวงกลม
เด็กน้อยก็ไห้
เด็กน้อยก็ให้ครูเนี่ยเฮาขึ้นบนเวทีก่อนแม่นบ่
อืม
ครูก็มาอำลา
อำลาไหว้
เป็นแถวไหว้ให้ดอกไม้
ให้ดอกไม้ไหว้
โอ้ยประทับใจหลาย
ทุกคน อืม เขาฮักเขาอะเนาะเบิ่งเอาฮู้
เพราะว่ามื้อนั้น ผู้ที่ฮักเฮา
อืม
เฮาก็ฮู้ว่าเป็นไผฮักเฮาทั้งเบิดนะเพราะว่ามื้อเฮาเกษียณ
ตอนทำงานอยู่ก็มีปากมีเสียงแน่เนาะเวลาเขาจากไปแล้วก็
ก็คือเฮามาเปลี่ยนแปลงมันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ใด
อืม แม่นอยู่
ก็ย่อมมี การต่อต้านบ้างเมื่อเข้าใจ
<coughs> ต่อด้านบ้างอะ อืม
แล้วก็ทุกอย่างก็ลงตัว
เมื่อเข้าใจมันก็สายไปแล้วเลย
บ่สายดอกเพิ่นก็เข้าใจ ทีนี้ <coughs> มื้อนั้นเนี่ยครูคนงาน มาอำลาเสร็จ
อำลา
เด็กก็ทีนี้มาถึงเด็ก
ครูเกษียณทุกคน
เด็กก็ฮ้องเพลง
อืม อืม
โอ้ยฮ้องเพลงนี่ เพลงเกี่ยวกับครูนะโอ้ยค่อยน้ำตาไหล
อืม
ดังที่เล่าให้ฟังแล้วค่อยใส่ชุดข้าราชการ เพราะเป็นมื้อที่ค่อยสิอำลาจาก
อืม
ความเป็นครู
ชีวิตราชการ
หมู่เจ้าก็แต่งตัวกันอย่างสวยแม่นบ่
อืมแม่น
โอ้ใส่ชุดผ้าไทย
บ่น่าแต่งอยู่ <laughs>
<laughs> ใส่ชุดผ้าไทยกัน
เท่อยู่คนเดียว
โอ้ยค่อยบ่เทดอกค่อยแต่งชุดราชการหมู่เจ้าแต่งตัวสวยกันนะ
อ่า
เด็กฮ้องเพลงนะมาอำลานะเฮาอยู่ตรงกลางโอ้ยเดินเป็นวงกลมค่อยก็เดินเบิ่งเด็ก น้ำตาค่อยไหลเด็กก็ให้นะ
เด็กหน้าก็ให้ ห้องให้
เด็กเอาของดอกมงดอกไม้โอ้ยมาให้
การอวยพร
ผู้ปกครองเอาการอวยพร
ทุกมื้อยังถ่ายไว้อยู่แม่นบ่
เอาเสื้อเอาหยังมาให้เต็มไปหมดนะ
ทุกอย่างที่เด็กน้อยมีเขาก็อยากให้หมด
มีดอกไม้ เด็กน้อยให้การให้หยัง ส่วนใหญ่ก็เพิ่นก็เอามาให้เต็มนะขนของบ่ไหว
บ่หวัดบ่ไหว
บ่หวัดบ่ไหว
เต็มบ้านอยู่ดอกไม้อยู่ข้างหลังก็ยังมีอยู่นะ
เต็มบ้านอยู่ ดอกมงดอกไม้เพิ่นเอามาให้เฮา
<laughs> อืม
เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้เพิ่น ครูเพิ่นก็เข้าใจว่าเฮาเฮ็ดเพื่อโรงเรียน
อืม
เราทำให้โรงเรียนดีขึ้นสะอาดขึ้นส่วนวิชาการเราได้เล่าให้ฟังแล้วว่าเราบ่ห่วงเท่าใด เพราะว่าเรามีนโยบายแต่ครูเฮาเก่ง เก่งหลายโรงเรียนอนุบาลนี่เก่งเติบโอ้ย
คำว่าอนุบาลเก่งอยู่แล้ว
สุดยอดคำว่าอนุบาลเด้ออนุบาลบ่ยอมแพ้ไผ
แพ้ไผบ่ได้
โรงเรียนต่างๆโรงเรียนต่างๆที่แข่งก็แข่งแพ้ไขบอกเพราะว่า
แพ้บ่ได้
ขอให้ชนะอนุบาลอย่างเดียวเพิ่นว่าสิล่มอนุบาลเวลาแข่งกันนะวันมือนั้น
แม่น <laughs> ในที่สุดก็ร่วมบ่ได้จักเทื่อล่ะ
มือนั้นเป็นมือที่ประทับใจที่สุดในชีวิตราชการของข่อย
มื้อเกษียณน่ะนะ
กับเด็กน้อยมือเกษียณน่ะ
อืม อืม
มือเกษียณน่ะข่อยประทับใจหลายเพราะว่าเด็กน้อย 2,000 กว่าคน ก็มีตัวแทนมาก็ประมาณสัก1,000 กว่าคนที่มา
แทนตัวแทน
อำลา
ประถม
ส่วนใหญ่ประถมส่วนอนุบาลนั้นน้อยก็บ่ได้ให้มา
อืม
เพิ่นพวงมาลัยขน
เด็กน้อยส่งตัวแทนมาตัวแทนมา
ส่งตัวแทนมาแล้วก็มาแต่ละสั้นก็มามอบ
ห้องละสองคนอืม
มาไล่ให้ นะครับของ
มาจูง
มาจูงผอ.จูงครูเด็กน้อยอนุบาลน่ะจูงเข้างานโอ้ย
มาจูงครู อ่า
คอยสีห้องให้
เป็นตาสะออนนะเนาะ
เป็นตาสะอ่อน
นึกถึงเมื่อนั้นก็ อดน้ำตาพานไว้บ่ได้แล้วเนาะ
นี่ซีรีส์
เฮา
ของเราเมื่อตอน
เฮาก็มีลูกก็อาศัยเด็กน้อยอนุบาล
เป็นครู เด็กน้อย แล้วก็ยังประทับใจไปเจอที่ใด
ห้องหา
เพิ่นก็ห้องหาคักเฮ
อืมครูคะสวัสดีค่ะ
าก็จำเพิ่นบ่ได้เนื่องจากว่า
มันก็จำไม่ได้ก็ต้องถามว่า
เราเจอเพิ่นตั้งแต่ป.6
เออ
ป.5 ป .4 อนุบาลเพิ่นโตขึ้นนะเพิ่นก็โตขึ้นจนตอนเนี้ยส่วนหนึ่งก็ม.5
อนุบาล เจ้ายุของอนุบาลเออ
ม .6
ส่วนมากแล้วเด็กเด็กน้อยก็จะไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้นะ
ป .4 ป .5 ก็พอเพิ่นโตขึ้นเฮาจำเพิ่นบ่ได้
จำเพิ่นบ่ได้เพิ่นจำเฮาได้
เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลง
เด็กน้อยส่วนมาก
แต่เพิ่นที่
แต่เด็กน้อยเขาตั้งแต่เขาสอนอนุบาลเขาจนทั้งม.6เขายังจำเขาได้อยู่เลย
เพิ่นที่จำเฮาได้แล้วก็ผู้ปกครอง
อืม
เจอที่ใด
จำแม่นที่สุด
ก็ทักทุกที
อืม
แต่ค่อยจำเพิ่นบ่ค่อยได้ซึ่งก็ค่อยก็ต้องบอกว่าเพิ่นแนะนำนี่มางาน
มีความประทับใจ ทั่วบ้านนะ
ที่นี่มางานกลางคืนแม่นบ่
อืมมางานกลางคืน
เพิ่นทักตัวบ้าน มางานกลางคืน
มีผู้หลักผู้ใหญ่มา
มีกลางคืนมีผู้หลักผู้ใหญ่มา
ร่วมแสดงมุทิตาจิต
ผู้บังคับบัญชาพี่ชายอดีตผู้บังคับบัญชาหลายคนมาผอ.
เออ ที่เกษียณไปแล้ว
เขต อดีตผอ.เขต
ก็ยังมา เออ
เช่นผอ.ประพฤติเพิ่นมา
เก่า เพิ่นตอนเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจบเพิ่นเกษียณตำแหน่งศึกษาธิการ
มาเป็นประธาน ท่านเกษียณในตำแหน่ง
ศึกษาธิการ
น่าจะเป็นศึกษาธิการจังหวัดพิษณุโลก
อืม อืม
เพิ่นก็มา เพิ่นเป็นทั้งเจ้านาย
อืมดรสุทิศ ท่านไม่ได้มา
เพิ่นดร.สุทิศเพิ่นส่งตัวแทนมา
ส่งตัวแทนมา
เมื่อนั้นกลางคืนก็จัดงานว่าจัดได้ดี
ครูทุกคน
คอยก็ประทับใจเนี่ย
ความชุ่มประทับใจหลายหลายอย่างอืม
งานเลี้ยง ครูก็กินอิ่มหนำสำราญคนงานก็อิ่มหนำสำราญผู้มาก็อิ่มหนำสำราญ แต่ที่ประทับใจก็คือ มีผู้มา กล่าวอำลาคอยก็ได้กล่าวอำลาบนเวทีเป็นการเว้า
อืม ก็เป็นตัวแทนเนาะผอเป็นตัวแทนตัวหนึ่ง
เป็นการเว้า ในชีวิตราชการที่เว้าต่อ ครู
โอ้
ต่อผู้ปกครอง ในมือนั้น
เราที่มาร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่เป็นทางการ
อย่างเป็นทางการ อย่างเป็นทางการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการชีวิตการรับราชการ บ่ง่าย แล้วก็บ่ยาก
บ่ยากก็ทุกอย่างที่คิด
เราต้องครองตนครองคนครองงานให้ได้
ของงานให้ได้
เราต้องให้ความยุติธรรมกับทุกคน เมตตา มีความเมตตา
หนักแน่น
หนักแน่น
น้ำ
อย่าคาไผเมื่อผู้นั้นล้มแล้ว
อย่าขาม
เราต้องโจมเขาเพิ่นขึ้นมา
ขึ้นมา
บอกขามอย่างเดียวต้องโจมเพิ่นขึ้นมาให้ความเมตตา
ช่วยเหลือเขา
ซอยเหลือเขา เมื่อเฮาซอยเหลือเขา
มันก็อุทิศกุศลมาถึงเฮาตอนนี้เนาะ
แล้ว ก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยเมื่อเฮาซอยเขา
ทำดี
เขาก็กลับมาซอยเฮา
เออ
เฮาเข้าตาโจรเฮาหยังเนี่ยเพิ่นก็สิมาซอย
เอาความดีเขาที่สะสมไว้อะเนาะ
ว่าเพิ่นก็มาซอยเฮาหลายเพราะฉะนั้นชีวิตนี้
หลายอย่างหลายแนว
คือโรงละคร ทำความดีไว้ เมื่อความดีบอกเมื่อเห็นเมื่อนี้
ดีไว้ มื้อนี้มื้อใหม่ก็เห็น
มือไม่ก็เห็นแต่การกระทำของเฮาอ่ะมันที่จบเมื่อ
มันส่งผล
ส่งผลกับเฮา
มาเฮาตอนนั้นตอนนี้เฮา
เพราะฉะนั้น
คิดอยากทำอิหยัง
ตอนนี้อ่ะที่จะทำตอนนี้เราเฮ็ดคิดอย่างก็อย่าทำ
เฮ็ดอิหยังก็ประสบผลสำเร็จนะ
อย่าทำความบ่ดี
เบิ่งแล้ว
เราเฮ็ดอีหยังก็มีเพิ่นส่งเสริม
มีคนส่งเสริม
แม่เขาตาจนก็มีคนมาส่งเสริม นี่คือการเฮ็ด
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะเนาะ
เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดมาตลอด
พยายามเฮ็ดความดีไว้
เฮาหนึ่งเฮาบ่คอร์รัปชัน เฮาบ่คอร์รัปชันอย่างเดียวมีแต่อุทิศส่วนอุทิศเงินส่วนโตอุทิศแรงงานอุทิศแรงกาย ไปทำงานแต่เช้าตี 4:30ถึงโรงเรียนกลับบ้านก็ 2-3 ทุ่มเกือบทุกมื้อเสาร์อาทิตย์ก็ไปวันหยุดราชการก็ไป นี่การอุทิศทั้งเบิด
อุทิศทั้งเวลาอุทิศทั้งตนเลย
ตล อดอายุราชการที่อยู่ในราชการมา41ปี
41 ปีใช่ไหมมาเฒ่าแท้
41 ปี แล้วก็ <coughs> ได้แถมอีก
แถมปีนึง
เพิ่นเป็น42ปีเพราะว่า มีวันทวีคูณ
เขาเกิดหลัง
มีวันทวีคูณเป็นครึ่งเดือนครึ่งปีเกินครึ่งปีก็นับเป็นปีหนึ่ง
เหรอ
เพราะฉะนั้นค่อยก็เกษียณนับอายุราชการได้42ปีพอได้แถมอีกปีหนึ่ง
อ๋อ เหรอ เหรอ
พอเกิดหลังตุลาแล้วก็มีวันทวีคูณที่เวลาเขาประกาศปฏิวัติต่างๆเนี่ย
โอ้
ค่อยก็อายุราชการ42ปี
อ๋อ เหรอ
ค่อยก็เลือกออกจากกบข.เพื่อมารับบำนาญปกตินะก็บำนาญก็ได้ <coughs> มีพอ เลี้ยงชีพนะ
ข่อยคืออายุราชการหน่อยที่
เจ้าคืออายุราชการ25ปีว่า
เป็นยังอ่ะ ไปเป็นแม่ค้าอยู่เหรอ
เจ้าไปเป็นแม่ค้าเจ้าไปรับอายุราชการเจ้าไปรับราชการอายุเท่าไหร่
โอ้ เป็นครูเอกชนเงินเดือนแรก 900 บาทเนาะ
25 ปีเพราะฉะนั้นเจ้าไปรับราชการอายุ35ปี
38 30
35อายุ 35 อายุ34 35 36
35 ปีโอ้ ดีนะเพราะ เกษียณ25พอดีเนาะได้บำนาญกับเขา
ได้เกษียณอายุราชการ25 ปี
แล้วว่าโชคดีเนาะ
รับบำนาญก็พอรับบำนาญก็25 ปีก็ได้หลายเติบ
หลายเติบ
หลายเติบเพราะว่าเราเฮ็ดความดี
มันก็ได้หน่อยก็ที่ทำงานอยู่อะเนาะ
เจ้าก็เกษียณในตำแหน่งหัวหน้า
หัวหน้าศูนย์
ศูนย์อนุบาลนะเพิ่นก็รู้จักหลาย
หัวหน้าเขา คนก็ผู้ปกครองไปไหนฮู้จักเบิดหยุดถามตลอดทาง
ไปตลาดก็รู้จัก เจ้าก็เป็นผู้บริหารระดับหน่วยหนึ่ง
เลยลางๆไป
เพราะฉะนั้นมาจนนี้เกษียณมาแล้ว4 ปีเข้าปีที่5แล้ว เฮามีความประทับใจ เราเฮา รับราชการ
เฮาเดียว
ตั้งมือขึ้นรับราชการสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รับราชการเพื่อปวงชนชาวไทย คิดดีสิ่งดีทำดีสิ่งดีๆ
ทำดี เก็บ
ก็ติดตามมาขอให้ทุกท่านเฮ็ดดีทำดีเพื่อประเทศชาติ
ทำความดีก็ไว้ตลอดไปเด้อ
อย่าไปคิดอยากได้อยากเห็นอย่าไปคิดอยากได้ลาภได้ยศ เพราะว่ามีลาภก็เสื่อมลาภมียศ
มียศก็เสื่อม
ก็เสื่อมยศเพราะฉะนั้น
ต้องทำความดี
กะเวลาถอดหัวโขนเนี่ยถ้าเจ้าบ่เฮ็ดความดีไว้
ว่า บ่มีคนรู้จัก
บ่มีผู้รู้จัก ท่านจักคน
ยางสวนทางเขาก็ตำเอา
สวนทางเพิ่นก็บ่ถามแต่ยังเฮาเนี่ย
บ่รู้จักบ่ถาม
เกษียณมาแล้วมีคนมาหาหลาย
เขาถามยังบ่รู้จักเขาเลยเป็นไผ
ถามหา มีคนมาหาหลายมาเยี่ยมมาเยียนป่วยไข้ เป็นโควิดเพิ่นก็เอา
เอากล้วยเอาขนมเอาข้าวมาแขวนไว้ให้โอ้
กล้วยเอานำมาแขวนไว้หน้าบ้านเต็มไปเบิดนี่คือ
ย นึกถึงเวลาเนาะทำความดีไว้
อนุโมทนาสาธุขอให้ทุกคนเฮ็ดความดีเพื่อประเทศชาติจงเจริญรุ่งเรือง
สาธุเด้อ
มื้อนี้ก็เว้านัวหัวมวนมาพอสมควรแล้วก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ